The Panorama วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี บ้านสำโรงใหญ่ หมู่ 10 ตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีค่ะ
Day to Night ท่องเที่ยวแบบไม่ลับฉบับ All Day วันนี้จะมีอะไรให้เที่ยวบ้าง ไปลุยกันเลยค่ะ
ไป ถูกใจดูสิคะ คุณยายกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย โอ้โห สวัสดีค่ะ คุณยาย
ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สานกระต่องเงินกระต่องทองค่ะ
กระต่องแปลว่าอะไรอะคะ
ก็ใช้ตักปลา
เอาไว้ตักปลา
ก็เราก็มาประดิษฐ์เป็นกระต่องเงินกระต่องทอง
เอาไว้ดักเงินดักทองอะไรอย่างนี้ โอ้โห ใส่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ ดึงอ๋อ <laughs> มันไม่เป็นเลยค่ะถูกใจ
ใช่ เอามาเส้นเดียว
ดูเดียว โอ้โอ้ เป็นแล้วเป็นแล้วถูกใจ จิ้มลงไป ถ้าเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้ดักเงินดักทองค่ะ
คุณแม่คะหนูเริ่มหิวแล้วอะค่ะ
เริ่มหิวแล้วเหรอคะ โอเค มีอะไรให้ทานบ้างคะเนี่ย
มี ข้าวจี่
ข้าวจี่ถูกใจข้าวจี่
ไปค่ะ หนูรอไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ได้กินอะไรหอมๆมาถูกใจ
หอมมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย หอมหอม
ข้าวจี่ค่ะอาหารโบราณของบ้านพวน
ใส่เกลือ อ๋อ นี่
ใส่เกลือ
ใส่เกลือต้องโรยๆหน่อยนะคะ
กระจาย โรยๆแล้วอ่ะปั้นปั้น
ปั้น
อย่าไปบีบแน่นเท่าไหร่
เอ้าไม่ต้องบีบแน่นเหรอคะ
เพราะ
เสร็จแล้วก็
<laughs> อันนี้แน่นปึ๊กเลย
<laughs>
<laughs> กลมๆอีกนิดนึงค่ะ
เอาให้มันกลมๆอีกนิดนะ
ให้มันสวยๆหน่อยได้น่าทาน
เอาให้มันสวยๆ <laughs> ต้องย่างก่อน
แต่มันจะใช้เวลาหน่อย
ไปชุบไข่ได้แล้วค่ะ อันนี้ทาน้ำมัน
อย่าไปชุบลงทาเอาทาเอาทานิดนิด ลงไปอีกก็ได้ ค่อยๆหมุน นั่นแหละ
ไส้มันเป็นไส้อะไรอะคะ
ถั่วลิสงกับน้ำตาลทรายแดงค่ะ
ถั่วลิสงกับน้ำตาลทรายแดง จิ้มไส้ หอม หอมมันถั่ว เอ๊ะแล้วนอกจากข้าวจี่เนี่ยที่นี่มีอะไรอีกอะคะ
มีขนมโบราณดัดกระทะอีกค่ะ
ขนมดาดกระทะ
นู่นเลยค่ะ
อ๋อปะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
นี่ทำขนมอะไรคะเนี่ย
ขนมดาดกระทะค่ะ
เหมือนแบบเอาไปแปะแปะในกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราโดนกระทะดัน <laughs> ใส่แป้งลงไป แป้งข้าวเจ้าอีก2.5 ขีด น้ำตาลปี๊บใส่ด้วย ใส่ไข่ลงไปด้วย ไข่ไก่5 ฟองค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่ มะพร้าวลงไปใช่ไหมคะ
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนหอมมากเลยค่ะ
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
น้ำมะพร้าวน้ำหอม อืม
อร่อย
อร่อย
ร้อนมากเลยค่ะ
หอมหวาน สวัสดีค่ะคุณยายโอ้โหผ้าสวยๆอย่างนี้มัดย้อม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายมัดย้อมค่ะ
อืม ค่ะโอ้สวยมากเลยค่ะอันนี้สีจากธรรมชาตินี้เราได้มาจากอะไรอะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไอ้ประดู่ค่ะ
เปลือกไม้ประดู่แล้วเราก็เอามาทำยังไงต่ออะคะ
ป่า เราจะมาต้มค่ะต้มค่ะต้มให้เคี่ยวน้ำสีได้ก่อน
ต้ม แล้วก็จะถึงได้มาเป็นลายผ้าแบบนี้
ถึงจะมามัดแล้วก็มาย้อม
อันนี้ก็คือผ้าพันคอใช่ไหมคะ
อย่าง พันคอได้คลุมไหล่ได้ปูโต๊ะได้แล้วก็อันนี้สามารถเอาไปทำผ้าเช็ดหน้าได้เราเอาไปตั้งโต๊ะเอาจานรองโต๊ะได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ได้หลายอย่าง
ถูกใจตรงนั้นน่าสนใจมากเลยค่ะ
นี่เหรอคะ
นี่ จากผ้ามัดหมี่
มัดหมี่ด้วยแล้วก็ผ้ามัดธรรมชาติด้วยค่ะมัดย้อมด้วย
มัดย้อมด้วย ที่ครูนกเล็กนุ่งในวันนี้
ค่ะผ้านี้เป็นผ้ามัดหมี่ค่ะเขาเรียกมัดหมี่
ผ้ามัดหมี่ใช่ไหมคะผ้าซิ่น
ผ้าสิ้น
ขอ
ของบ้านพวนค่ะ
งบ้านพวนเลยอะไรอะคะ
มัดหมี่ก็คือเราเอาเส้นด้ายแต่ละเส้นนะคะไปขึ้นด้ายแล้วก็เอาไปมัดหมี่พอมัด
อันนี้คือมัดไว้มัดเสร็จแล้วก็ไปย้อมทอออกมาแล้วก็จะเป็นผ้า
มัด ค่ะ ค่ะ
ผืนแบบสวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะรุ่นค่ะ
เก๋ไก่มากเลยค่ะ
ทุกรุ่นเลยค่ะ
เนี่ยชอบมากเลยค่ะ
ค่ะได้ทุกรุ่น
นี่ นอกจากนี้ยังมีการเล่นนางกวักแปรรูปผ้ามัดหมี่เป็นหมวกพวงกุญแจเข็มกลัดติดเสื้อ และที่นี่ยังมีการทอผ้ากี่กระตุกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะถูกใจ
สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยกว่าจะได้ผ้าสวยๆแบบนี้มาแต่ละผืนนะคะต้องผ่านกรรมวิธีที่ยากมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนมาเรียนรู้กันได้ค่ะที่ชุมชนบ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มสตรีอาสาบ้านพวนมากๆเลยค่ะที่จัดกิจกรรมให้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้มาศึกษาเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติหรือ D-Hope สนับสนุนให้ชุมชนจัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถลงมือทำด้วยตนเองผ่าน 10 โปรแกรมค่ะ ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมกิจกรรมดีๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ